สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องว่าแอม Channel ค่ะ ว้าววันนี้ก็มีน้องๆ FC นะคะ ส่งรูปวาด fan art เข้ามาให้พี่อ้อมใน Facebook นะคะ รูปแรกนะคะ ส่งมาจากน้องนิกกี้ค่ะ ว้าว รูปวาดน่ารักจังเลย รูปต่อไปนะคะ ส่งมาจากน้องลิลลี่ค่ะ ว้าว มีน้องลิลลี่อยู่ในรูปด้วย น่ารักจังเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องๆ รูปวาดน่ารักกันทุกคนเลย วันนี้นะคะ เราอยู่กันในเกม Roblox กันเหมือนเดิมค่ะ กับด่านที่ชื่อว่า Ghost Hunters กันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพี่อ้อมจะมาชวนน้องๆค่ะ ไปเล่นเกมล่าท้าผีกันนะคะ เอาละค่ะ ผีจะดุสักแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปล่าท้าผีกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วค่ะ แล้วเราก็ได้แรนดอมเป็นผีนะคะ <laughs> ฮิฮิฮิ เอาล่ะ เดี๋ยวไปดูกันซิว่า เกมเนี่ยมันจะหลอนแค่ไหน เกมนี้ก็คล้ายๆกับ map ของ Murder Mystery นะคะ ที่พี่อ้อมเคยเล่นนะ วิ วิเป็นผี <laughs> เนียนเนียน <laughs> อ๋อคนอยู่ไหนเนี่ยโอ้ย <laughs> โอ้โหเหรียญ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 อุ้ยของงกเก็บเหรียญแป๊บ เอ้ คนอยู่ตรงไหนกันนะ เดี๋ยวเราไปเดินหาคนดีกว่า พี่อ้อมฮะ รู้สึกว่าเห็นแต่มีแต่ผีนะคะเหมียว นี่ไง อุ๊ย โอ้โห แมปนี้ต้องฆ่ากันเองนี่นะ เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นต้องมาต่อยกันหน่อยแล้ว <laughs> เฮ้ย จะหนีไปไหนล่ะ กลับมาก่อนสิ เดี๋ยวเราเดินออกไปอีกทางดีกว่า วิเหรียญวิขอเก็บหน่อย เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหนอยู่ไหน ขอเก็บเหรียญแป๊บ ชาร์จพลังก่อน ชาร์จพลังไว้ก่อน เฮ้ย เฮ้ย เห็นแวบๆนะ เฮ้ย เดี๋ยวปีนขึ้นไปดูข้างบนสิ เฮ้ย โอ้โห เหรียญเต็มเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยขอเก็บเหรียญก่อนนะคะ อุ๊ย นั่นไง เฮ้ยเอ้ย อย่านะ อย่าเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวก่อน ใจเย็น ใจเย็น ขอเก็บเหรียญก่อน หาพี่อ้อมระวังนะคะเหมียว ระวังอยู่แบล็กกี้ เฮ้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆเฮ้ย อย่าฆ่ากันเถอะ <laughs> ไอ้รักก่อยนะน้อง <laughs> ว้ามีใครให้ฆ่าอีกวะเนี่ย ไป ลุยเลยแบล็กกี้ เก็บเหรียญด้วย <laughs> เอ อยู่ตรงไหนกันนะฮึบเจอแต่เหรียญนะเนี่ย <laughs> อู้นี่รู้สึกว่าจะเป็นเมืองร้างนะคะเนี่ย อุ้ยดูดิมีแต่หลุมฝังศพทั้งนั้นเลย เฮ้ย โอ้เหรียญเต็มไปหมดเลย อุ้ยมีโซฟาให้นั่งด้วย โอ้ขอนั่งพักแป๊บนะ พี่อ้ำฮะ นี่ไม่ใช่เวลามานั่งพักนะฮะเหมียว อุ๊ย <laughs> แบล็กกี้ลืมตัวปะเราออกไปหาเหยื่อกันดีกว่า โอ้ ไหนสิ มีไหม อุ้ย โอ้โห ไม่เห็นมีใครเลยอ้าวหมดเวลาซะแล้วเฮ้ย โอ้ยนี่ก็เพิ่งเริ่มเข้ามาเล่นแรกๆนะคะเนี่ยและแล้วเราก็เป็นผู้รอดชีวิตออกมาแล้วโอ้ยโล่งอกไปหน่อยนึกว่าจะตายซะแล้ว เอาละค่ะเราแรนดอมเป็นผีอีกแล้วนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปหลอนกันดีกว่าเฮ้ยโอ้โห นี่ดูเหมือนจะเป็นคุกหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย นี่เราเข้ามาอยู่ในคุกร้างเหรอเนี่ย เฮ้ยแบล็กกี้เฮ้ยเราเป็นผี เฮ้ย จะออกไปหลอกคนอื่นให้จับไข้หัวกร้อนไปเลย โอ้ยโอ้โห อุ้ย Ghost Hunter เต็มไปหมดเลยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นนี่มันบริษัทกำจัดผีหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้ยแย่แล้วแบล็กกี้เฮ้ยสถานการณ์คับขันเฮ้ยชาร์จพลังเตรียมไว้ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวนะขอตั้งหลักก่อนอุ้ยนี่มันบริษัทกำจัดผีชัดๆเลยเนี่ยเฮ้ย Ghostbuster หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นโอ้โห โอ้โหนักล่าผีเต็มไปหมดเลยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นโอ้โหดูดิ จะรอดไหมเนี่ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโอ้ยโอ้ยนี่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 อุ้ยทางตันทางตันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งล่ากันใจเย็นใจเย็นขอเก็บเหรียญแป๊บอ๋อพี่อ้อมจะงกอีกนะคะเหมียวเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยเอาไปซื้อ item เฮ้ยเฮ้ยหลบห้องนี้หลบห้องนี้ เฮ้ยอย่าเข้ามาเฮ้ยอย่าเข้ามาตีกัดเลยกัดเลยต่อยเลยขอต่อยเลยเฮ้ย ชาร์จพลังไว้ก่อนไอ้เข้ามาดิเข้ามาดิอุ้ยโปกปากโปกปากโปกปากเฮ้ยเขากินตับหน่อยตีแน่โปกปากตีแน่ตีแน่ตีแน่ กลายเป็นโกโก้ครันไปเลยเอ้ยโอ้โหล้มเป็นลม เฮ้ยลุกเร็ว เฮ้ยโอ้โหเต็มเลยนักล่าผีเฮ้ยใจเย็นน้องเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอตั้งหลักก่อนเฮ้ย ในเมื่อเราหนีไม่ได้แบล็กกี้เราก็ต้องสู้เฮ้ยสู้ยิบตาไอ้เข้ามาเลยตีแน่ขอต่อยหน่อย ขอต่อยหน่อยตีแน่ตีแน่ โอ้ยลูกศิษย์บัวขาวแล้ว ขอต่อยหน่อยตีแน่ตีแน่เฮ้ยเฮ้ยยิงเหรอยิงเหรอฮ่าแย่แล้วฉันโดนผีกัดเฮ้ยนี่นะ ผีดุแล้วจะบอกให้ ห้องนี้ผีดุแล้วจะบอกให้นี่ นี่นะตีแน่ตีแน่จะไปไหนจ้าจะไปไหนจ้าขอพี่ต่อยหน่อยขอพี่ต่อยนิดนึง เฮ้ยจะไปไหนล่ะเฮ้ยลาก่อย เก็บเหรียญด้วยเอ๊มีความรู้สึกว่าน่าจะมีคนหลงเหลืออยู่นะคะ นักล่าผีอยู่ที่ไหน ไหนดูซิ Ghostbuster อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนกันอะอยู่ที่ไหนกัน เสร็จฉันละอยู่ไหนกันเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนมีคนจะยิงเราแล้วเนี่ยเอ๊ะอยู่ห้องไหนนะเฮ้ยเราต้องหาให้เจอเฮ้ยนั่นไงเจอแล้วสวัสดีจ้า มาขอพี่ต่อยหน่อยขอพี่ต่อยหน่อยเย้ <laughs> โอ้ค่ายกครัวเลยนะคะ นี่ว้าวเดี๋ยวเราลองมาซื้อ item ดีกว่านะคะเดี๋ยวลองซื้อเป็น sand ดูนะว้าวพี่อ้อมชอบ sand มากๆเลย ว้าวเดี๋ยวเราลองมาใส่ sand ดูนะคะ ว้าวจะได้มี sand ลอยตามไปมานะคะ ว้าวดูสิแบล็กกี้ sand น่ารักมากๆเลยนะ นั่นแหละสิคะพี่อ้อมเหมียว ว้าวตอนนี้นะคะเรา random เป็น Survivor ค่ะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะคะเฮ้ยจะรอดไหมเนี่ยแบล็กกี้นั่นน่ะสิคะเหมียวเฮ้ยไปกันเถอะ เฮ้ยต้องเนียนไว้เนียนเข้าไว้ เฮ้ย โอ้โห map นี้นี่มันโล่งโจ้งจริงเลยนะเนี่ยเฮ้ยใครกันนะที่เป็นผีอะ เฮ้แบล็กกี้ว่า เราไม่ควรไว้ใจใครนะฮะเหมียวนั่นน่ะสิอุ้ยเดินตามกันมาเป็นพรวนเลยเฮ้ยอย่าเข้ามาพี่ไม่ไว้ใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ น้องคนไหนนะที่เป็นผีอะ เฮ้ยใครเป็นแคสเปอร์ ยกมือมาซะดีๆ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ คุณอ่ะเฮ้ยผีมาแล้วผีหลอกเฮ้ยพวกเราเพ่นเร็ววิ่งวิ่งเลยเฮ้ยพวกเราเห็นแล้วเพ่นเร็วเฮ้ยนั่นไงผีมาแล้วโดนผีต่อยนะผีดุ <laughs> เฮ้ยหนีเร็วโอ้ย Ghostbuster ช่วยด้วย <laughs> อุ้ยเล็งยากเล็งยากนะคะเนี่ย อุ้ยเราต้องใช้วิชาตัวเบาหนีเร็วเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งตามมาเฮ้ยนั่นไงผีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไปทางไหนดีล่ะ หูยดักหน้าดักหลังพวกเรามาทางนี้แล้วเฮ้ยผีมาแล้วเฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งตามมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งจะลิ้นห้อยแล้วเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยจะรอดไปเนี่ยเหลืออีก1 นาทีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะอย่าตามมาอย่าตามมาเฮ้ยผีดุจริงๆเลยเนี่ย อุ้ย อุ้ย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 เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ แวบแวบเห็นอะไรแวบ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 เฮ้ยเอ้ยโอ้ยคีย์บอร์ดเอ้ย เอ้ย spacebar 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 โอ้ย เฮ้ยไม่รอดแน่เลยอ่ะเฮ้ยเอือกโอ้ยเอือก โอ้ยโดนผีต่อยโอ้ยกลายเป็นเศษส่วนไปเลยโอ้โหผีดุจริงๆเลยนะเนี่ย โอเคค่ะเดี๋ยวเรามา random map ต่อไปกันเลยนะคะว้าวเราได้เป็น Survivor อีกแล้วค่ะเฮ้ย ต้องเอาชีวิตรอดอีกแล้วนะเนี่ยโอ้โห นี่อยู่ที่ไหนเนี่ยมืดตื้อทำไมมันมืดตื้อเฮ้ยแบล็กกี้เกาะนั่นน่ะนะน้องได้เลยฮะเหมียวเฮ้ยมาเมืองร้างอีกแล้วอ่ะ โอ้โห ดูดิ เฮ้ยใครกันนะที่เป็นผีอ่ะ เอ๊ะ เฮ้ยเอาตัวรอดไว้ก่อนนะแบล็กกี้โอ้ ดูดิโอ้ดูดิมีน้องถือคบเพลิงมาด้วยนะ โอ้โหร้อนร้อนโอ้โหตัวติดไฟนี่เรากลายเป็น Ghost Rider แล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยร้อนร้อนโอ้โห โอ้ตัวติดไฟแล้วโอ้โห ไปดีกว่า เฮ้ยไปหาเก็บเหรียญดีกว่านะคะ เอ๊ะตรงไหนนะที่มีเหรียญเนี่ย map มันกว้างกันนะเนี่ย โอ้วิ่งไล่จับกันสนุกเลยนะคะนั่นไงเหรียญอะไร ขอเหรียญหนึ่ง อุ้ยอุ้ยตอนนี้เราจะต้องไปซ่อนตัวแล้วนะบลักกี้ เฮ้ยผีตรงไหนกันนะเนี่ย โอ้โห ดูสิเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังเฮ้ยไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจ ฮ่าพี่อ้อมฮะผีคนไหนอะคะเนี่ยเหมียว นั่นนะสิพี่อ้อมก็ยังสงสัยอยู่นะเฮ้ยอย่าตามมา กลัว <laughs> เอ๊ะ นี่และตรงนี้ล่ะโอ้โห โอ้โหหมอกและควัน <laughs> เอ๊ะตรงนี้มีไหมอะวิเวลาก็จะหมดแล้วนะเนี่ยเหลือ1 นาทีกว่าๆเองนะ เอ๊ะอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวเข้าไปในบ้านสิ เอ๊ะตรงนี้ก็ไม่มีนะเนี่ยเอ๊ะดูมันเงียบๆพิกลพิกลนะเนี่ย ไอ ออกมาเลยออกมาเลย ฮะพี่อ้อมอย่าไปท้าผีสิฮะเหมียว เอ๊ะเดินไปเดินมายังไม่เจออยู่เลยนะคะเนี่ยหรือว่าเราจะต้องเดินจนหมดเวลาหรือเปล่าคะไอ้นี่พวกเธอมีใครเห็นผีบ้างอะ ฮะฉันก็ไม่เห็นเหมือนกันฮะฉันก็ไม่เห็นผมก็ไม่เห็นนะครับเหรอ เดี๋ยวมาหลบตรงพุ่มไม้หน่อยสิ โอ้โหเดี๋ยวก่อน <laughs> เฮ้ยอย่าอัดกันเข้ามา จะเข้ามาทำไมคนแน่นแล้ว <laughs> เดี๋ยวใจเย็น <laughs> เฮ้ย <laughs> อุ้ยไปดีกว่าเฮ้ยคนเยอะคนเยอะเยอะเยอะ <laughs> เอ๊ะจะหมดเวลาแล้วนะ ยังไม่เห็นผีเลยอะ อยู่ตรงไหนแน่นะเนี่ย เอ๊ะ วิคนนั้นหรือเปล่าอะ ฮะหนูไม่ได้เป็นนะคะ เอ๊ะแล้วใครเป็นล่ะวิหมดเวลาแล้วเฮ้ย เย้ รอดชีวิตออกมาแล้วค่ะรอดชีวิตมาอย่างงงๆนะเนี่ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ โอเคค่ะ เราก็ random เป็น Survivor อีกแล้วนะคะโหยมึนตึ๊บมากๆเลยเนี่ย <laughs> มืดตื้อโอ้นี่น่าจะเป็นรถไฟร้างนะคะอุ้ยนี่เรามาอยู่ในขบวนรถไฟร้างเหรอเนี่ย เฮ้ยมีตู้โทรศัพท์ด้วยนะ เฮ้ยแบล็กกี้วิเวกวังเวงมากๆเลย เฮ้ย เรานี่เราจะเจอผีไหมเนี่ยนั่นน่ะสิฮะพี่อ้อม เดี๋ยวเราต้องเดินหาผีก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะขอพี่อ้อมดูแป๊บ วิ วิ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 เฮ้ย เฮ้ยเก็บเหรียญก่อนเก็บเหรียญก่อน ฮึบฮ่าของงกไว้ก่อนเฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรไหมอะแบล็กกี้ ฮะเสียงอะไรนะฮะเหมียวเสียงเหมือนคนตีกันอะเหมือนคนตีอยู่กับผีเลย <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ พี่อ้อมไม่ไว้ใจ เอ๊ะเดี๋ยวเราอ้อมไปทางด้านหลังดีกว่าเฮ้ยมีการฆาตกรรมมันเกิดขึ้น ไป เราต้องลัดเลาะไปค่อยๆเดินไปแบบเนียนๆเนียนๆ <laughs> ไปไปไปอ้อมไปด้านหลังอ้อมไปด้านหลังเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะเห็นไหมน่ะผีจะเห็นแล้วไหมเฮ้ย <laughs> อุ้ยผีดุอะเนี่ยรถไฟที่นี่ผีดุ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตามมาอย่าตามมาเฮ้ยนั่นไงเฮ้ยปืนเฮ้ยนี่อุปกรณ์กำจัดผี <laughs> โอ้ยตีแน่ Ghost Hunter มาแล้ว <laughs> เฮ้ยตีแน่ เฮ้ยโอ้โหโอ้ยพี่อ้อมฮะช็อตผีนะคะเหมียวเฮ้ยกำลังช็อตอยู่แบล็กกี้เข้ามาช็อตเข้ามาช็อตหน่อยเฮ้ย เฮ้ยผีมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผีดุอะเนี่ยหนังเหนียว <laughs> เฮ้ยฝากไว้ก่อนเธอโรบิน <laughs> อุ้ยตายจนได้อ่ะ <laughs> โอ้ map นี้นี่ก็สนุกนะคะเนี่ยได้วิ่งไล่จับกันนะคะ เอาละค่ะน้องๆเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการผจญภัยของพวกเราในคราวนี้สนุกกันไหมล่ะเตรียมพบกับการผจญภัยครั้งใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะถ้าน้องๆคนไหนชอบอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพี่อ้อมด้วยนะวันนี้ต้องลาไปก่อนละบ๊ายบาย